โหลดมายังไงก็ตามออกกำลังกายซิทอัพยังไงก็ตามไม่หายไปพวกเนี้ยมันต้อง เป็นเรื่องของความ balance เนาะความสมดุลระหว่างหนึ่งก็คือทั้งสุขภาพแล้วก็ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนมันไม่ใช่แค่อุ๊ยลดแป๊บๆเพื่อให้แบบ เขาเรียกว่าเห็นผลทันทีทันใดแต่ว่าแป๊บๆหนึ่งก็กลับมาโยโย่ตอนนี้ The Klinique ของเราก็จะมีเรื่องของการใช้เทคโนโลยีอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆล่าสุดที่เป็น ยู เอส เอฟ ดี เอ อันแรกเนี่ยหมอว่าคนก็จะเน้นเขาเรียกว่า low impact exercise นะครับผมเนาะเขาเรียกว่าออกน้อยแต่ได้ผลเยอะ เช่นอะไรโยคะพิลาทิสนะครับพวกเนี้ยเสริมสร้างเรื่องของ core body นะครับไม่ต้องพักฟื้นเยอะไม่ต้องเจออาการแบบปวดเมื่อยล้านะครับสามารถทำงานได้ตามปกติ อีกอันนึงเลยก็คือ hormonal replacement therapy เพื่อสร้างความสมดุล เพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าวัยทำงานของเราเนี่ยมันมีเรื่องของความเหนื่อยล้า ความอ่อนเพลีย อารมณ์แปรปรวน ดังนั้นการใช้ฮอร์โมนเข้ามาเนี่ยเพื่อทำให้ฮอร์โมนเราเนี่ยสมดุลมากขึ้น การกินฮอร์โมน หรือแน่นอนว่าการใช้ ไอ วี therapy โดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะทำให้ฮอร์โมนเรากลับมาสมดุลมากขึ้นนะครับ การลดน้ำหนักเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่แบบว่าอุ๊ยการปรับอาหาร หรือว่าการออกกำลังกายอย่างเดียวละ พวกนี้มันมีการใช้เทคโนโลยีในการเข้ามาช่วยในส่วนที่เราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง เทคโนโลยีใหม่ๆที่ The Klinique ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่งเลยก็แน่นอนว่าถ้าเราอยากลดเฉพาะสัดส่วนนะครับการใช้ Cool Sculpt Elite ก็เป็นการลดไขมันเฉพาะสัดส่วนไม่ว่าจะเป็นท้องน้อยแขนเหนียงอะไรเงี้ยครับถ้าเราอยากกระชับอยากให้เซลลูไลท์ลดลงการใช้ตัว Vanquish Slim งานวิจัยรองรับว่าสามารถลดเขาเรียกว่ารอบเอว รอบต้นขาได้ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมันเรียบเนียน ผิวที่มันเป็นเซลลูไลท์ที่มันขรุขระเนี่ยเรียบเนียนได้ด้วย ถ้าเราอยากสร้างกล้ามเนื้อตัว M Sculpt Neo ก็มีบทบาท เพราะว่าการทำ M Sculpt Neo แค่ประมาณ สามสิบ กว่านาทีเนี่ยเหมือนการทำซิทอัพตั้ง สองหมื่น ครั้งแน่ถ้ามีปัญหา เช่นลดน้ำหนักมาแล้ว ผิวมันไม่เรียบเนียน มันมีความรอยย่นรอยยับบริเวณหน้าท้อง บริเวณ Banana Roll Morpheus Pro Body มีผลอย่างยิ่งทำไปแล้วเนี่ยแค่ครั้งเดียวนะครับผมแล้วผิวมันจะกระตึงกระชับ แล้วก็สุดท้ายเลยเป็นโปรแกรมใหม่ของ The Klinique เรา One Week One กิโลไม่โยโย่ดูแลโดยทีมแพทย์ ลดจริง ปลอดภัยได้สุขภาพดีที่ The Klinique อันเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ไอ จะเยอะหรือจะน้อย แต่ถ้ามีปัญหาแน่นอนแล้วว่ามีการ personalize โปรแกรมให้เหมาะกับแต่ละบุคคล เช่น มีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่าดัชนีมวลกายไม่เยอะนะดูไม่ไม่ได้อ้วนมาก แต่ก็มีแบบความหย่อนความย้วย หรือแม้แต่ว่าอุ๊ยน้ำหนักเยอะมากๆเลยคุณหมอ แค่ทำแบบ Cool Sculpt หรือ Vanquish เนี่ยอาจจะไม่ลดต้องมีการใช้อย่างอื่น เช่น ไอ วี Weight Loss หรือว่าการใช้ Weight Expert Pen เข้ามา ก็เข้ามาปรึกษากันได้เลยที่ The Klinique ลดอย่างยั่งยืนและก็ปลอดภัยแน่นอน